พาพี่น้องมาเบิ่งงัวแดงกับงัวขาวนะคะ กินหญ้าดีดีพี่น้องนี่ค่ะ หญ้าก็กำลังงามค่ะ ถืกฝนใหม่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สองโตเพิ่นกำลังเป็นตาฮักค่ะพี่น้องนี่ค่ะ งามๆ นะคะ เพิ่นให้ไก่อยู่ค่ะ เพิ่นคุ้น กินหญ้าอย่างดีเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาเบิ่งเด้อจ้า มา มานี่มาเร็ว มา มาเร็วลูกมา ขณะกินหญ้าอยู่นี่ก่อนเด้อสูเด้อ กินหญ้าอยู่นี่ก่อนเด้อ กินหญ้าอยู่นี่ก่อนนะ กินหญ้าข้างทางไปก่อนนี่ หญ้ามีแต่งามๆ สูกินไป งัวน้อยงามๆ ค่ะพี่น้อง งัวขาวกับงัวแดงจ้ะ ไป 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 กลับ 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 กลับไปตัวน้อย ตัวแดง ตัวขาว กลับไปลูกไป กลับ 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 ไป กลับ กลับคอก